วิธีการเปลี่ยนกรอบรีโมทกุญแจพับสำหรับ Mitsu รุ่นใหม่นะครับ รุ่นที่เป็นกุญแจทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบพับแบบนี้ได้เลย วิธีการเปลี่ยนนะครับ ให้แกะออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวรีโมทเดิม ก็จะมีน็อตมีสกรูอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ไขควงแกะออกมา ถอดสกรูออกมาก่อน เสร็จแล้วก็ใช้ไขควงแบน ไขควงแบนนะครับ เสียบ ตรงนี้ช่องนี้ เสียบแล้วก็บิดนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นวงจรแผงวงจรของรีโมทแล้วนะครับ แล้วก็ดันออกมา ดันออกมาทั้งหมดเลย เสร็จแล้วก็แกะเอาเฉพาะแผงวงจรออกมา ครับ แล้วเราก็นำแผงวงจรนี้มาวางในเบ้าของรีโมทใหม่นะครับ วางในเบ้าของกรอบใหม่ เสร็จแล้วก็ปิด ประกบปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็สามารถกดได้ปกติแล้วนะครับ มีไฟกระพริบขึ้น ส่วน กุญแจนะครับ ก็พับเก็บแบบนี้เลย ก้านกุญแจให้ทำการกัดใหม่นะครับ ก็ไปจ้างร้านกุญแจกัด กัดดอกกุญแจให้ตรงกับ กุญแจเรานะครับ จากนั้นก็สามารถใช้งานได้เลย เหมือนรีโมทปกติเลยนะครับ รุ่นนี้เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ